อ๋ออีกแล้วนะครับวันนี้เรามาเล่น map ที่ไม่ใช่เดนเรียวนะครับแต่ว่าเป็นรถถังนั่นเองโอ้โห นี่ปกติเขาเป็นรถไฟนะครั้งนี้เป็นรถถัง
โอ้ รถถัง
นี่ ใช่การผจญภัยครั้งนี้เนี่ยเราไม่กลัวแล้วซอมบี้เจ้าหมีเพราะว่าเรามีรถถังนี่เอากระสุนใส่ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
แต่เนี่ย
ใช่
เนี่ยกระสุนอยู่นี่ไงแล้วเราก็เอาไปใส่เรียบร้อย
นี่ไงใส่เรียบร้อยหนึ่งนัด
ไปแล้ว
นี่แล้วเราก็สามารถยิงได้เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหมี ตรงนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเอาเพชรไปขายเหมือนเดิมแล้วเราก็ได้เงิน
แล้วก็ไปซื้อเชื้อเพลิงชัวร์
อ่ะ ใช่เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเด๊ะๆนี่ไงจริงด้วย
100%
จัดไป
ได้ครับเอ๊ะ
ซื้อปุ๊บพอซื้อปุ๊บแล้วเราก็เอาไปใส่แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงตรงนี้นี
เรียบ่ร้อย
เย้
อย่างนี้เราก็เดินทางกันได้แล้วอุ้ย
ยิงได้ยังอ่ะยิงอ่ะอยากยิงอ่ะ
ไป
เดะอย่ากดยิงนะเจ้าบี
กระสุนมีจำกัดนะมีแค่นัดเดียวเอง
อะไรอ่ะโถ่ เอ้ย
ใช่เฮ้ยแต่อันนี้มีไม่สิ้นสุดด้วยนะกระสุนนะใช่ป้าเนี้ยเห็นปะ
ยิงวะเนี่ย
ไหน
ใช่สีทอง
หุย79 Robux อ่ะจัดไปเจ้าหมี
อี
อ่ะยิงเลยไม่จำกัด
ไม่เห็นยิงได้อะ
จริงเหรอกด F
หมดแล้ว
ไหนฉันยิงนะไม่มีซอมบี้ในระยะหรือไม่มีกระสุนเหลืออ๋อ
ไปลองดูดิ
อ๋อ
รู้แล้วต้องไปใกล้ๆก่อนโอเคเอ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อวิทยุไม่เกี่ยวปะ ไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเร็วไป
โอ้นี่รถถังจริงวะเนี่ย
เร็วไป
รถถังหรือรถซิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็นี่ยังโยกคันโยกมันก็วิ่งไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันอะไรเนี่ย
รถซิ่งวิทยา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแวะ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 
ดี
แหวะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้เราต้องโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
อู้หน้าผาหน้าผาเจ้าต่อมันเป็นรางรถไฟ
โอ้ โอ้หน้าผาไอ้เจ้าต่อระวังตกหน้าผา
เอา แล้ว
ระวังตกหน้าผา
เจ้าหมีมันเหยียบได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยว
เจ้าหมีมีคาถานารูโตะหรือเปล่าเลยแบบว่าเหยียบได้
ลอยได้ บอกเลย
จริงเหรอ
คือภาพลวงตา
แต่เขาทำสะพานมาให้นะทำไมไม่ไปตรงสะพานดีๆอ่ะเนี่ยเห็นปะ
เอ้า
เนี่ย
ยิ้ว
ดูดิ แต่ฉันมี
อุ้ย
AK นะ
อี
ไอ้เค
ดู เฮ้ยรู้แล้วหรือว่ากระสุนที่ไม่จำกัดหมายถึงว่ากระสุนอันนี้กระสุนปืนพกเกี่ยวปะเฮ้ยซอมบี้
ลองดูลองดู
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะ
ฮะ
โอ้โห เดี๋ยวซอมบี้ได้เงินด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ
โอ้ยซอมบี้แจกเงินปกติจะแจกเป็นแบบเชื้อเพลิงอันนี้แจกเงินเลย
มาเจ้าหมีมันเดินได้จริงเหรอเนี่ยฮะ
เดินได้เดินดิลองดูดิ
ไหนลองเออใช่เดินได้จริงด้วย
โอ้โห
ลองดูหน่อย
โอเค
วิ่งเอาเดินได้เฉยเลยอ้ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอยายก่อนรอยายก่อนรอยายก่อน
ไป ว้า
อะไรเนี่ยยายช้าตลอดเลย
ได้ โอ้โหยาย
แป๊บนึงยายเอารูปมา
เอารูปมาด้วย
ใช่
นี่รูปอะไร เดี๋ยวเฮ้ยป้าข้างๆไม่แวะเหรอ
นี่ไง
ฮะ
ระดับบ้านอะ
แกจะแว่เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอดไม่ทันเราอีกบ้านหลังนึงก็ได้
คือตอนเนี้ยไม่ต้องเล่นก็ได้นะสบายเนี่ยไปเรื่อยๆ
คือแบบไปยาว
แทบไม่ต้องกดเลยดูดิ
เฮ้ยแต่ว่ามันเชื้อเพลิงเหลือ60พออยู่ปะเรามีถังอยู่นี่
พออยู่เรามีถังน้ำมันตั้งอีกถังหนึ่ง
เรามี
นี่แน่
แถมมีฐานด้วย
นี่แน่
ใช่เป็นคนไม่เอาถ่าน
กระสุนก็แบบไม่จำกัดอีกโอ้โห
นี่แน่
นี่จริงๆเราไม่ต้องยิงมันก็ได้นะเพราะว่ารถมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะถูกปะ
ได้
เฮ้ยเราจะถึง10,000แล้ว
ไอเราใกล้หมื่นแล้ว
ๆไอ้แล้ว
อีกนิดเดียว
เฮ้ยหมู่บ้านข้างหน้า
เฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอะเมืองใหญ่เหรอ
เมืองใหญ่เจ้าหมี
เรื่องใหญ่
นี่ฟึบเราอาจจะไปเผชิญกับพวกบอสซอมบี้ก็ได้นะข้างหน้าเนี่ย
โอ้มันเผชิญกับพวกโซซอมบี้
โอ้นั่นไงมันรอต้อนรับแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
ดูไหม
มาลง
จอดไหมจอดไหมจอดไหม
เหรอ จอดจอดไว้จอดจอด
ไอ้จอดมีจอด
จอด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 
เอ้
นี่
จอด
ลุย
นี่นี่นี่ยิง โว้มี hotel ด้วย
ไหนไปพักได้ไหมพักร้อน
แต่มันโล่งมากเลยอะ hotel ว่างเปล่า เฮ้ยเราปีนได้ด้วย hotel เป็น hotel แบบ mock up นะครับเดี๋ยวไม่มีอะไรเลยอุ้ยชั้นนี้ คุณยาย มี
อ่ะชั้นบนเหรอได้เดี๋ยวยายขึ้นไปเก็บให้อู้นี่ไงวัสดุเต็มเลย
วัสดุ ว้ายซอมบี้ตกใจ
ซอมบี้มันมาเพื่อนฉันนี่แน่เพื่อนฉันมาเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แหละ ยิงโอ้ยมา
โดนช้า
นี่เอากล่องออกไปเฮ้บเอากล่องไปให้เจ้าหมีเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ มีตัว E ด้วยน่าจะเป็นคำบอกใบ้อะไรบางอย่างแต่เราก็ไม่รู้นะครับ
มาว่าฉันเอาเชื้อเพลิงไปไฉก่อนไอ้เยย
ว้ายว้ายว้าย
อู้ซอมบี้ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้เพียบเลย
นี่นะยิงนี่เอาไปสินี่เนี่ย
อีกเลยนั่นแหละนั่นแหละดีมาก
เนี่ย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 
นี่เคาะเจอฉันเคาะเคาะอ้า
เอาคุณยายทำอะไรอ่ะ
แกนี่มองไปแล้ว
คุณยายตาย
ยายเจอซอมบี้งับจ้า
เฮ้ยคุณยายโดนซอมบี้งับ
นี่เกินไปแล้ว
แล้วยายก็มาใหม่เพราะยายคือผีอมตะเย้
อีบ้า
นี่เชื้อเพลิงเต็มย่างเจ้าหมี
เชื้อเพลิงเต็มแล้วเราเก็บไว้ก่อนนะค่อยเติม
เต็มแล้ว 100% แล้ว
โอ้ยพอดี
อ่ะ โอเคมางั้นเราไปกันต่อเลยเดินทางกลางคืนนี่แหละ
ไปยัง
ลุยยาว
บู
ปูนปูน
น ไปสู่ 20,000เลย
รถไฟ เฮ้ย
ฉันลืมกด M นี่ ขยายนี่ให้เห็นรถถังนวล
มีขับ
อ๋อหมีขับด้วยแล้วเป็นรถถัง รถถังที่วิ่งเร็วที่สุดเลยโอ้โห
ใช่วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วกว่ารถไฟหัวกระสุนอีก
จริงไหนดูดิบ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่าฟาร์มเลยแก๊ส
จอดไหม ไปเลยเหรอ
เชื้อเพลิงตอนนี้เหรอ47 46 45
โอ้ย เหลือเลยมีเก็บไว้อีก
ไป
วิ่งได้อีกยาว
อุ้ยเวทีอะไรอ่ะ
โอเวทีเหรอ
จอดดูไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลยตอนเนี้ยไหนดูของนี้เพื่อฉันจะไปเป็นซูเปอร์สตาร์เวทีนี้
ดูไหมล่ะ
โอ้โหจุปปชตาแกจะร้องเพลงเหรอ
ไหนดูดิอุ้ยเดี๋ยว
มีกระสุน
บิ๊ก เป็นกระสุนของรถถังแต่ว่า
นี่ไงซุปเปอร์สตาร์
ใส่
เรา
ร้องเพลงให้ชอมบี้ฟัง
เราเพลงซอมบี้ดีกันดิ <laughs>
แย่ทุบทุบ
นี่ยิง อย่ามา นี่
เนี่ยนี่
โอ้ยซอมบี้ล้อมเจ้าต่อแล้ว
นี่ไง
นี่โอเคแต่ของเยอะนะเนี่ย ดูดิ
เยอะเยอะ
ปึ๊บโอเคไปเฮ้ยแต่ข้างหน้ามันเขียนว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
checkpoint แล้วอะเฮ้ยซอมบี้
ใช่ checkpoint แล้ว
มันจะไปกับเราด้วยจัดการเลยเจ้าต่อ
เฮ้ยซอมบี้อยู่ข้างบน
ก็อยากไปกับเรา
มันอยากนั่งไปกับเรา
ใช่เราเอามันไปด้วยปะ
อ่ะไปด้วยได้เหรอ
ก็แย่
มัน
ใช่
แล้ว
ไปไม่ได้มันกัดนี่แหละมันตียายมันกัด
นี่ไง โอ้ย มันกัดซอมบี้กัดซอมบี้กัดหมี
ดิ
มันเป็นไม่ใช่มิตรที่ดีนี่แหละมันไม่ใช่มิตรที่ดีทุบเลยนี่แหละ
เดี๋ยวทำไมฉันไม่ใช้รถถังอะ เนี่ยรถถังยิงอุ้ยยิงไกลได้ด้วยสบาย ดีเอาไปดิ
โอ้
เป็นไงแต่เลือดพวกแกไม่ไหวแหละ
ใช่เหลืองแล้วตอนเนี้ยฉันเนี่ย
เออน่าจะตายกันแน่เลยแต่ว่าข้างหน้าเป็น checkpoint แล้วล่ะฉันว่านะ
ไปเลยนะ
เออไปเลยเจ้าหมี มาเดี๋ยวฉันคุมเองรถถังนี้นั่นไงข้างหน้า checkpoint จริงด้วย
โอ
ใช่
้
โอ้ยเขายังชั่ว เราใกล้จะถึงแล้ว
ไอ้แล้วอีกนิดเดียวเอง
ใช่พวกซอมบี้ก็จะบุกมาไม่ได้เพราะว่าในนี้น่าจะมีคนช่วยยิง
ใช่
ปึ๊บ
อ้าวใกล้ถึง
ไอ้
เย้ถึงแล้
แล้ ว
ถึงแล้ว
ว โอ้โห
โอเคเติมเชื้อเพลิงก่อนเลยอย่างแรก
โอ้โหนี่ไงซื้อได้ดิถ่านหินโอ้โหเดี๋ยวนะถามหน่อยลวดหนามยังจำเป็นอยู่เหรอ
ไม่จำเป็นละ
ลวดหนาม
ลวดหนามกับแผ่นโลหะยังจำเป็นอยู่เหรออ่ะ
มารถถังขนาดนี้ยังต้องใช้อีกเหรอ
เออนั่นน่ะดิขอมาดูฝั่งนี้หน่อยอ๋อนี่ขอขายของก่อน มีอะไรให้ขายบ้าง ชึบ นี่กล่องขายไม่ได้โอ้โห เอาไปเติมเชื้อเพลิงดีกว่ามีประโยชน์กว่าไหนเชื้อเพลิงเต็มยัง ชึบนี่ใส่เข้าไป75แล้ว ดีนะฉันพกกล่องมาด้วยเนี่ย ปึ๊บเอามาวาง กล่องนี้ขายไม่ได้เจ้าหมี
ไหนกล่องอะไรอ่ะ
เนี่ยลังกล่องธรรมดาเนี่ย เฮ้บ
เก็บไว้เก็บไว้
เชื้อเพลิง100แล้ว
เฮ้ยหนึ่งเชื้อเพลิงร้อยเลยอ่ะขึ้นไปเลย
เต็มละ ใช่นี่ เขาบอกว่า 30,000 ก็คือเราเข้าเส้นชัยเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็นี่อ่ะข้างบนมันเขียนว่า 30,000 ก็จบแล้วอ่ะ
งั้นเราไปกันเลยไหม
ใช่
ไม่ฉันอยากให้นานๆ
ได้แหละ
ได้เลย แวะเอาไว้แวะอย่างเดียว
ตอนนี้ 16,000แล้วจะ17,000แล้ว
ตัวซอมบี้ก็คือไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งยิงอย่างเงี้ยคือเจ้าหมีทับหมดแล้วอ่ะ ดูดิ
แค่วิ่งอย่างเดียวนะไม่ต้องยิงซอมบี้มันก็ตามไม่ทัน
โอ้ อุปกรณ์ครบขนาดนี้
เออเนี่ยยิงเพื่ออะไรเนี่ยยิงเพื่ออะไร
ฝีมืออาชีพ
ยิงเพื่อเอาเชื้อเพลิงเหรอ
ไอ้
แต่ยิงเอาเพื่อเอาเชื้อเพลิงใช่ไหม46เฮ้ยแต่เชื้อเพลิงมันหมดไวอยู่นะดูดิ
ไอ้
ใช่ใช่หมดเร็วมากเลย
เฮ้ย 20,000 เจอหมู่บ้านอะ
ใช่
ไอ้หรอ
เนี่ยหมู่บ้านข้างหน้าเนี้ย
แวะไหมล่ะเดี๋ยวพาแวะ
ตูม นี่แวะมาแวะมาเนี่ยหมู่บ้านนี้
ได้
แวะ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 สำรวจสำรวจเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีของขายด้วยนะ
เฮ้ย เออจริง
อะไรขายอะ
มีให้ซื้อ เดี๋ยวซอมบี้ไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยว
เอานี่เนี่ยแกจะมาถือของเหรอซอมบี้
แกไม่เกี่ยวนี่ มาเยอะเลยมาเยอะเลยมาเยอะเลย
มันจะมาปล้นของเราเจ้าต่อนี่แหละจัดการไปเลย
เออมันจะมาปล้น นี่จะมาปล้นเหรอจะมาปล้นเหรอไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้ไม่ให้แกเอา
มันไม่ได้มาปล้นมันมาแท็บ
มาอะไรนะ
มาแท็บ
อุ้ย
แจ๊บโอ้ยข้างหลังเพียบเลยเจ้าต่อดูนี่เป็นฝูงเลย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะเจ้าหมีใช้ปืนใหญ่ยิงเหรอหมี
Oh my god.
มันจะบังคับเรา
จะมางับเจ้าหมีแล้ว
เอาเลยหมียิงเลย
เออหมียิงหมียิงนั่นแหละเออ
นี่ไง นี่ไง
แหลกลานเรียบร้อย
นี่ไงเจ้าโห
โอ้โหเดี๋ยวเงินเพียบ
เอา เก็บของแล้ว
เดี๋ยวเพลิงทั้งนั้น
เชื้อเพลิง100แล้วอะ
เต็มแล้วเหรอ
เกี่ยวเอง
เต็มแล้ว
เต็มไวมาก
โอ้โห
เก็บไปเก็บไป
โอ้เยอะมากแล้วมันมีอะไรให้ซื้ออะขอดูหน่อยเหมือนเดิมปะอ๋อก็เหมือนเดิมเลยทุกคนเนี่ย
ใช่โอ้
เหมือนเดิมแล้วก็ตรงเนี้ย
แล้วก็ โอ้นี่ก็เหมือนร้านขายปืนแล้วก็มีกระสุนรถถังนะเนี่ย
อ๋อมีปืนใหม่ๆใครอยากได้ AK อยากได้ปืนอื่นก็มาซื้อได้ นี่ครับ
ใช่
นี่เราเอาถังไปมะ นี่ถัง 15
เอาเลยอันเนี้ย
ใช่เจ้าหมีดิ ถังอันนี้
ไหนเอาไปใส่ข้างหลังเลยถังน้ำมันเต็มแล้ว
นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ่ะเอาไปใส่หน่อย
ได้ฉันเก็บให้แล้วมา
เออ ได้ไปกันต่อทุกคน
แป๊บหนึ่งมาเยอะไปเลย
ไป
ปึ๊บ ดูซิว่าเราจะไปถึง 30,000 ด้วยความปลอดภัยหรือเปล่าอุ้ยแต่นี้เล่นง่ายกว่าเดดเรียวเยอะเลยนะ
ใช่
ใช่โอ้เด็ดเร็วนี่คือยาก
โอ้ยจะไม่ ง่ายได้ไงอ่ะมีรถถังแล้วแถมยิงได้เรื่อยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เอออ่ะก็ได้เรื่อยๆเพราะว่า Robux ไงเพราะเราเติม
อ๋อเออใช่
ถูกต้อง
ปกติต้องหากระสุนนะเนี่ยแล้วมันได้นัดหนึ่งอ่ะกว่าจะได้น่าจะเยอะอยู่
ใช่ ได้โอพีเลยทีนี้
เออตอนนี้ OP
นี่แหละ
แล้ว OP จัดๆอ่ะเจ้าหมี ปึ๊บแล้วก็เชื้อเพลิงนี่โหเหลือเฟือ87สบาย
ฉันว่านะเจ้าต่อเดินทางยาวๆนะแป๊บเดียวอะเดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยโดยที่ไม่ต้องแวะเชื้อเพลิงเพราะเรามีแบบเต็มแบบเยอะมาก
นั่นน่ะดิโอ้ยมืดแล้ว 28,000 แล้ว
โอ้28,000แล้ว
ใช่พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย
โอ้พระอาทิตย์สวยมากเลย
ใช่
ใกล้แล้วใกล้ถึงที่
โอ้เป็นการแบบว่าเดินทางที่
อ้าว
ชิลเอา
แหม
เอาเฮ้ยน้ำมันหมด
น้ำมันหมด โอเค เดี๋ยวเติมให้แป๊บ
เติมมาเลยเฮ้ยข้างหลังครูบอดี้
อ๋อ ก็ดู ว้า
ฝากเคลียร์ให้หน่อยแกนี่
อุ้ยซอมบี้ซอมบี้นี่แน่เจ้าต่อยิงเลยมา
ฉันยิงให้ฉันยิงให้
ขอบใจมากนั่นแหละสุดยอด
เนี่ยเสบียงเต็มเลยข้างหลังอ่ะอุ้ยซอมบี้ข้างหลังเต็มเลย
มา
เร็วไปแล้วนะ
เดี๋ยวเพลิงรัวๆเดี๋ยวรอยายก่อนรอยายก่อน
เอายายไปทำอะไรข้างล่างอ่ะ
ยายลงมาแล้ว
อ๋อ ยายไปเก็บของเอาไปเลยจ้า
อยากไปอยู่ใต้ล้อรถถังเหรอ
โอ้โหยายอะไรของยาย
ยายยังไม่
เฮ้ย
โอ้
อยากตก
ใกล้แล้วเจ้าต่อตอร์ปิโด
ซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้ยเยอะจริง
ซอมบี้มันเยอะแต่ว่าก็ใกล้เหมือนกันเราจะเจอปราสาทข้างหน้าแล้ว
เส้นชัยเส้นชัย
ไปกันเลยลุย
เย้
เขาบอกว่าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เส้นชัยอยู่ข้างหน้า
เออนี่ไง อุ้ยถึงแล้วเย
เย้
้
ชนะแล
เรามาถึงฐาน้ทัพเรา
ว
แล้วว้า
แล้
เย้ในที่สุดก็ชนะอุ้ยรถถังเต็มเลยฐานลับ
โอ
ฐาน้ ลับฐานลับ